สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะคะเกาะติดกันสำหรับภาพบรรยากาศการลงทุนวันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์ค่ะแล้วก็เหมือนจะกลายเป็นศุกร์ส่งท้ายเดือนด้วยนะคะจะมีสัปดาห์หน้าก็คือวันจันทร์เนี่ยส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่จะว่าไปแล้วบรรยากาศการลงทุนค่อนข้างสดใสเลยนะคะตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็200กว่าจุดเข้าไปแล้วแต่ว่าภาพในระยะสั้นๆค่ะปัจจัยวันนี้อาจจะต้องมาพูดคุยแล้วก็ประเมินสถานการณ์กันเพราะว่าฝั่งสหรัฐเขาปิดทำการเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้าส่วนในฝั่งยุโรปนะคะตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวร่วงลงค่ะคุณผู้ชมก็ยังคงเกิดกระแสความกังวลต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะอย่างในเยอรมนีตอนนี้ก็มีความกังวลมากๆเลยเพราะว่ารัฐบาลของเขาเนี่ยก็ต้องตัดสินใจเรื่องของการขยายเวลาในการล็อกดาวน์เมืองออกไปด้วยเพราะว่า คนติดเชื้อก็ยังเยอะอยู่คนเสียชีวิตก็ยังคงมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่ ประเทศอย่างอังกฤษนะคะตอนนี้ก็มีหลากหลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีล่าสุดเขามีการประเมินกันว่าเศรษฐกิจอังกฤษเนี่ยนะคะหดตัวลงครั้งใหญ่สุดเป็นประวัติการณ์เลยหดตัวมากสุดในรอบกว่า300ปีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เรื่องของ Brexit เองก็ยังดูคาราคาซังอยู่นะคะตอนนี้ก็ต้องเจรจาการระหว่างอังกฤษกับทางสหภาพยุโรปด้วยเพราะว่าก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเป็นการออกจากสหภาพยุโรปแบบ no deal Brexit นะคะเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจในฝั่งยุโรปด้วยส่วนบ้านเราค่ะหลังจากปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยวันนี้ถ้าเซอร์เวย์ดูจากมุมมองของนักวิเคราะห์นะคะก็มองว่าอาจจะมีการแกว่งตัวในกรอบค่อนข้างไซด์เวย์แหละแรงส่งหลักๆจากต่างชาติยังคงมีอยู่แต่ว่าปัจจัยบวกอะไรใหม่ๆก็ไม่ได้มีมากมายเท่าไหร่นักประกอบกับก่อนหน้านี้ก็ปรับตัวขึ้นมาแรงแล้วเดี๋ยววันนี้เราคุยกันกับนักวิเคราะห์ด้วยนะคะแต่ก่อนจะไปคุยกับนักวิเคราะห์ในเบรกถัดไปมาอัปเดตประเด็นร้อนบ้านเรากันหน่อยค่ะคุณผู้ชม เรื่องของ High Speed Train เนี่ยดูเหมือนจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะหรือว่ารถไฟไทยจีนล่าสุดรฟท.ก็เซ็นไปอีก5สัญญาสำหรับ High Speed Train ไทยจีนค่ะมูลค่ากว่า 40,000 ล้านบาทก็เตรียมตั้งเป้าจะเปิดให้บริการนะคะในปี 2568 นับจากวันนี้ไปก็ไม่นานเกินรอเท่าไหร่นักถัดมานะคะเป็นประเด็นที่น่าสนใจจากมุมมองของศูนย์วิจัยเกียรตินาคินภัทรหรือว่า KKP Research ค่ะออกมาประเมินว่า GDP ไตรมาสไม่ใช่ไตรมาสสิครับหมายถึงภาพรวมปี 2563 เลยก็คือปรับประมาณการดีขึ้นเป็นลบ 6.7% จากเดิมคาดการณ์กันว่าจะติดลบถึง 9% แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะคะก็มีมุมมองที่น่าสนใจจากดร.สุภชัยพานิชภักดิ์อดีตผู้อำนวยการของ WTO ค่ะก็ท่านก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงเศรษฐกิจไทยนะคะว่ามันก็เจอผลกระทบค่อนข้างเยอะแล้วก็บอกถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหลังจากเหตุการณ์โควิด -19 ด้วยค่ะ เอาละค่ะ wrap up ประเด็นกันไปคร่าวๆแล้วเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับนักวิเคราะห์การเจาะลึกตลาดหุ้นกันหน่อยวันนี้หุ้นเด็ดรอบวันจะมีไหมแล้วก็ภาพรวมตลาดพร้อมกับคำแนะนำด้านการลงทุนจะเป็นอย่างไรบ้างสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
5G เทคโนโลยีที่ทำให้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เร็วกว่าที่เคย แล้ววันนี้ประเทศไทยก็เริ่มต้นเปิดให้มีบริการ 5G ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งประโยชน์ของ 5G ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับการใช้งานสมาร์ทโฟนเท่านั้น แต่จะมีส่วนสำคัญยิ่งกว่าในการเข้ามาสนับสนุนให้กับทุกภาคส่วน ในการช่วยเสริมศักยภาพการแข่งขันของประเทศ ช่วยเพิ่มการลงทุน กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้มีการสร้างงาน สร้างรายได้ และดึงดูดเม็ดเงินมหาศาลกลับมาสู่ประเทศได้ในระยะยาว ยิ่งในช่วง New Normal ที่หลายคนต้องเว้นระยะห่าง และหันมาติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์ ก็ยิ่งเป็นการเร่งให้เราทุกคนจะได้มีโอกาสทำความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีในยุคใหม่กันมากขึ้นอีกด้วย วันนี้ 5G จึงไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเราอีกแล้ว และนี่ก็คืออีกหนึ่งประโยชน์ของ 5G ที่อยากให้ทุกคนได้รู้ และเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อร่วมเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ
หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะวันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์แล้วก็เป็น Black Friday ด้วยนะคะมาพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์กันหน่อยค่ะเพื่อประเมินสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยแล้วก็ใครที่รอหุ้นเด็ดวันนี้จับตาดูให้ดีๆนะคะว่าจะมีมาฝากกันหรือเปล่าพูดคุยกันกับคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์ค่ะผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากบล.บัวหลวงอยู่ในสายแล้วคุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ประเมินภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยไว้ยังไงคะ
ในเรื่องของตัวหุ้นที่เคย lead ตลาดขึ้นมาในช่วงก่อนหน้าน่าจะมีการพักตัวนะครับแล้วก็จะกลายเป็นกลุ่มที่กดดันในส่วนของตัวดัชนี
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างก็คือพวกตัวพลังงานโรงกลั่นน้ำมันก๊าซธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเหตุผลหลักเนี่ย <coughs> ในกลุ่มนี้ก็เราดูจากราคาน้ำมันดิบนะแถวประมาณสักใกล้กับ50เหรียญ ตรงนี้มันคือราคาที่เป็นกรณี best case หรือว่าดีสุดของที่มอร์แกนมีการคาดการณ์ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยตัวราคาที่มันจะขยับขึ้นต่อจากนี้ในหุ้นที่เชื่อมโยงกับพวกพลังงานเนี่ยคิดว่าน่าจะมีจำกัดนะครับในช่วงสั้นแล้วก็มองในเรื่องของตัวอย่างยกตัวอย่างปตท.สผ.ราคาแถว101เนี่ยนะมันจะสะท้อนราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ประมาณสัก49เหรียญละดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับหุ้นในกลุ่มนี้เราคงจะต้องเลือกมากขึ้นและคงจะไม่ได้ขึ้นกระจายกันทุกตัวเหมือนในช่วงก่อนหน้าแล้วสำหรับในส่วนของกลุ่มที่วันนี้ขึ้นมาดูโดดเด่นกว่าตลาดมันอาจจะเป็นหุ้นที่เชื่อมโยงหรือเกี่ยวเนื่องกันกับ
ค่ะ
พวกความคาดหวังกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจการค้าโลกอย่างพวกตัวของอิเล็กทรอนิกส์และอื่นๆซึ่งก็เข้าใจกันได้นะครับว่าช่วงนี้ก็จะเป็น เหมือนกับฤดู festive เขาเรียกว่าเป็นฤดูก่อนหยุดยาวอะไรต่างๆนะครับการลดราคาช่วง
ค่ะ
Black Friday อะไรต่างๆซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็แนะนำไปเป็น packaging เขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจรวมไปเลยนะอย่างยกตัวอย่างในส่วนของตัวหุ้นที่เป็น
อืม
บรรจุภัณฑ์ในเรื่องของการซื้อสินค้าในการขนส่งก็จะเป็นตัว SCGP
ค่ะ
นะครับคนที่ทำธุรกิจในเรื่องของการขนส่งสินค้า เพื่อไปยังปลายทางก็จะเป็นตัว Leo
อืม
นะครับแล้วก็คนที่เป็นต้นน้ำก็คือนิคมอุตสาหกรรมในการเป็นฐานในการส่งสินค้าในการจัดเก็บสินค้าโกดังและโลจิสติกก็เป็น WHA
ค่ะ
นะครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะ success call นะในหุ้นชุดแบบนี้เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมก็คงจะมองหาหุ้นในธีมถัดไปที่จะเล่นรับกับมติคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าก็คือในเรื่องของพวกตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมในอุตสาหกรรมยานยนต์ นะครับก็จะเป็นอย่างชื่อแคมเปญรถแลกแจกแถมอะไรประมาณนี้นะก็คือ
ค่ะค่ะ
ความหมายคือการเอารถเก่ามาแลกรถใหม่
อืม
นะครับหุ้นที่มันอยู่ในแพ็คนี้นะครับก็จะมีเริ่มมาตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำต้นน้ำยันปลายน้ำนี่ก็อย่างเช่น ผู้ผลิตนะก็จะมีอย่างตัวของสมบูรณ์แอดวานซ์ EA นะครับคนที่เป็นในลักษณะ dealer ก็จะมี Apico High-Tech มีตัว ACG ที่เป็น Honda นะครับแล้วก็คนที่เป็นสินเชื่อนะก็อย่างเช่น ECL กับตัว KKP ที่ผมเลือกคนที่เป็นตัวสินเชื่อเนี่ยนะเป็นตัวขนาดเล็กกับขนาดกลางและเน้นสินเชื่อรถมือสองเนี่ยเพราะว่ารถมือสองเนี่ยดอกเบี้ยมันจะเขาเรียกว่ามันดีกว่าส่วนต่างกำไรตรงนั้นจะทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้ามีรถมือสองออกมาในตลาดเนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกันน่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแพ็คหุ้นที่แนะนำตามกระแสตลาดในช่วงนี้ครับ
ค่ะ แพ็คหุ้นในที่นี้สมมติฟังวันนี้นั่นแปลว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยรัฐบาลจะต้องเคาะนโยบายนี้ออกมาถูกไหมคะมันถึงจะได้ประโยชน์
ใช่ ถูกต้องครับก็มีความเสี่ยงอย่างเดียวก็คือในเรื่องของตัวนโยบายตรงนี้มัน
อืม ค่ะ
delay หรือมันเลื่อนออกไป นะครับแต่ผมมองว่าท้ายที่สุดยังไงก็ต้องได้เห็นแหละนะเพราะว่าอย่างในตัวช็อปดีมีคืน
อืม ค่ะ
คนละครึ่งช้าหน่อยแต่ก็มากันหมดนะฮะมาตรการตรงนี้เดี๋ยวก็รอดูฮะมาตรการอุตสาหกรรมยานยนต์
โอเคได้ค่ะคุณวิกฤตวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นั่นก็เป็นภาพแล้วก็คำแนะนำจากคุณวิกฤตธีระวรรณรัตน์นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเป็นวันสำคัญในการที่ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์แล้วก็สลับหุ้นในการเข้าไปลงทุนหรือแม้แต่เก็งกำไรนะคะใครที่เคยเก็งกำไรหรือว่าซื้อหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยวันนี้ปรับตัวลงทั้งกระดานเลยเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นจังหวะในการทำกำไรออกไปบ้างค่ะแล้วก็มามองหุ้นที่อิงกับนโยบายแล้วก็มาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเมื่อสักครู่นี้ฟังดีๆนี่ก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้ววันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะแพรวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ